เสียงคำรามที่เราใจรูปลักษ์ที่ดุด,ดันขุมพลังแรงทะลุพิกัดและนี่คือเรื่องราวการผลิตสุดยอดรถกระบะออฟโรดสมรรถนะสูงเพียงหนึ่งเดียวในตระกูล Ranger ร์ r อด a รนเจ r ร์แรปพัฒนาโดยปอดพ e ร์ฟอร์แมนให้พร้อมเสี่ยวทต้งทางขาทอด ขยานไปได้ทุกที่ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน3าลิตร c o b o o s t V6 เทอร์โบคู่ทำงานประสานกับเกียร์มาสิบสปีดการประกอบเครื่องยนต์และเกียร์จึงต้องควบคุมด้วยระบบป้องกันความผิดพลาดแม่นยําแน่นอนเครื่องยนต์อันทรงพลังติดตั้งบนแชสซีที่รับการออกแบบให้แข็งแรงเป็นพิเศษพร้อมจิตยึดระบบช่วงล่างสำหรับกระบะออฟโรดสมรรถนะสูงโดยเฉพาะ รวมถึงโช๊คอัพฟ็อกซ์แบบไลท์วอลควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าที่สามารถปรับค่าความหน่วงได้สูงสุดถึง500ครั้งต่อวินาทีเพื่อรับแรงสั่นสะเทือนจากช่วงล่างและจะถูกตั้งค่าตามแบบฉบับของ Ford Performance ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Ford เท่านั้นตรงพลังจากภายในยังไม่พอรูปโฉมภายนอกยังดุดันพร้อมเฉดสีโค้ดออเรนจ์ที่โดดเด่นไม่ซองใครพอถูกออกแบบมาให้เป็นสีเฉพาะของ Ranger Raptor ใหม่ เพื่อให้สีทนทานในทุกสภาพอากาศเราเคลือบกันสนิมทั้งคันโดยนำรถหมุนถึง360องศาถึง11รอบในถังนำประจุไฟฟ้าคนสีรองพื้นสีจริงและสีเคลือบในครั้งเดียวก่อนนำไปอบจนเงาวับแทบจะใช้แทนกระจกได้เรนเจอร์แรปเตอร์เกิดมาเพื่อลุย หอมหลุยได้ทุกที่ด้วยการปกป้องช่วงล่างและด้านข้างตัวถังด้วยสารเคลือบชนิดพิเศษที่ช่วยดูดซับเสียงในห้องโดยสารและทนทานต่อการกระเทาะทุกคันผ่านการสแกนด้วยระบบอัตโนมัติควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการตรวจสอบคุณภาพสีรถยนต์ตรวจพบจุดบกกร่องที่เล็กถึง0.2ม mm. ิมเล็กกว่าพื้นที่หน้าตัดของเข็มเล่มนี้อีก ตัวถังของ Ford Ranger Raptor เปรียบเสมือนเกราะอันแข็งแกร่งเพื่อรับมือการผจญภัยสุดทรหดเครื่องพิมพ์ประสิทธิภาพสูงกินเล็ก้าเป็นตัวถังในชั่วพริบตาด้วยแรงกดถึง2,500ตันเท่ากับน้ำหนัก Ranger Raptor 1,060คันรวมกันเลยทีเดียวเราเสริมทับหุ่นยนต์ในสายการผลิตใหม่ที่ทำงานอย่างรวดเร็วและแม่นยบ ครั้งแรกในอาเซียนที่มีการตรวจสอบคุณภาพตัวถังและชิ้นส่วนต่างๆด้วยเครื่องสแกน3มิติความละเอียดสูงพร้อมซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อความสมบูรณ์แบบทุกมิติโครงสร้างห้องเครื่องผลิตด้วยเทคนโนโลยีไฮโดรฟอรม์มิงหรือการขึ้นรูปโลหะด้วยของเหลวโดยใช้แรงดันสูงทำให้ชิ้นส่วนมีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงมากขึ้น The next-gen Ranger Raptor is developed by Ford Performance as the most advanced Ranger ever. They're built by a highly motivated and skilled workforce, they've been training for months in advance, right here in FDM. ชิ้นส่วนรถยนต์มากกว่า3,500ชิ้นถูกประกอบรวมกันในขั้นตอนสุดท้ายความแม่นยำจึงสำคัญมาก. Fordใช้เทคโนโลยีในการจัดการ Big Data เพื่อรองรับข้อมูลมหาศาลในการผลิต. และตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกคันพร้อมใช้ระบบ AI คามราในการตรวจสอบคุณภาพรถยน,นต์เบื้องต้นก่อนเข้าสู่กระบวนการทดสอบอย่างเข้มข้นเราทำงานด้วยกันเหมือนการแสดงวงออเคสตราทุกคนมีโน้ตที่ต้องบรรเลงให้ดีที่สุดด้วยจังหวะที่สอดประสานกันอย่างลงตัวใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบ Our passionate team take personal pride in the quality of their work. With our Ford production systems, the Next Gen Ranger Raptor is built to the Ford's highest standards. We tested every single item, ensuring its safety, performance, and quality are outstanding and meet our customers' expectations. And this is how we built the Next Generation Raptor to match the performance it was designed for.